เดี๋ยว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 กูเดินให้ก่อนเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนเพราะมันรกมึงมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนนะใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยพวกเรา อย่า เออไอ้สัส กูเตะตัดขานะ กูกะแล้วมานี่ มานี่ มานี่
สตาร์ทเร็วด้วยสัตว์ตัวเล็กเนี่ย
มานี่วางไฟไฟตองกล้องไฟตองกล้อง
ไอสัตว์สตาร์ทเร็วด้วย
อย่าอย่า วันนี้ทำดีวันนี้ทำใช้ได้โอเคเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยพี่ป้อง กูเพิ่งบอกพี่ป้องตูดตูด พี่ป้องตูด โถ่เหี้ยเอ้ยพี่ป้องตูด เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยกูบอกอย่าแม่งพี่ป้องตูดตูดมึงอะ
ไอ้กูไม่แทงข้ามากูโทษ ไอ้ยามใครอยู่ในบ้านน่ะ
เหี้ย เฮ้ยอย่าวิ่ง พี่